เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบรรยากาศดี วิวทุ่งนาภูเขาด้วย ตัวบ้านก็สภาพดีนะครับ มีบ้านหนึ่งหลัง ขนาด1ห้องนอน1ห้องน้ำครับ ห้องโถงกว้างขวางกั้นห้องเพิ่มได้อีกนะครับ ห้องโถงใหญ่มาก แล้วก็มีหลังเล็กอีกหนึ่งหลัง บนพื้นที่3ไร่ครับ ในราคาเพียง 1,350,000 บาทเองที่3ไร่เลยนะครับ กับบ้านสภาพดีหนึ่งหลัง มีสระน้ำหลังบ้านด้วยไว้เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลาหรือจะปลูกบัวทำศาลานั่งเล่นริมน้ำชิวๆก็ได้ มีต้นตาล รอบๆก็เป็นแปลงเกษตรเป็นทุ่งนาครับลมโชยเย็นสบาย แต่ไม่เปี่ยวไม่กันดารนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชน น้ำไฟสะดวก ติดถนนสาธารณะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง สามารถยื่นกู้ได้นะครับ มีเงินเหลือนะครับ กู้ได้เกินนะครับ กู้ได้เกิน มีเงินเหลือ แปลงนี้เจ้าของขายเองครับ ไม่ผ่านนายหน้า ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย อยู่อำเภอบ้านหมอครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดสระบุรีครับ เบอร์โทรผู้ขายก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สวยๆครับ บ้านสภาพดีพร้อมอยู่พื้นที่ก็เยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ